วันนี้เรามาแพ็คสบู่กันนะคะ กล่องสบู่เราก็สั่งออนไลน์มาค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาประกอบกันเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแพ็คสบู่กันนะคะ สั่งกล่องจากออนไลน์มานะคะ สั่งมาแบบเดียวกันแต่2สีค่ะ เราก็จะแพ็คสบู่2สูตรของเรานะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ กล่องหนึ่งกล่องเขาก็จะมีให้มา2ชิ้นนะคะ ชิ้นที่ถือนี้จะเป็นชิ้นด้านในเป็นตัวที่บรรจุสบู่เลยนะคะ เราต้องพับก่อนค่ะ พับเพื่อประกอบนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ เขาก็จะมีรอยให้ค่ะ เราก็พับตามรอยนะคะ เพื่อประกอบเป็นกล่องด้านในค่ะ เราก็พับตามรอยไปเลยนะคะ เพื่อเข้ารูปค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้ค่ะ เราก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ เก็บมุมให้สวยค่ะ จากนั้นเราก็นำสบู่มาบรรจุได้เลยนะคะ บรรจุแบบนี้เลยนะคะ แพ็คเกจจิ้งง่ายๆของเราค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นปลอกด้านนอกค่ะ เราก็ติดสติกเกอร์โลโก้ของร้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็นำมาประกอบเข้ากันแบบนี้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เองนะคะ ก็จะได้แล้วค่ะแพ็คเกจจิ้งของเรานะคะ แบบง่ายๆค่ะ เราทำสบู่สมุนไพรเป็นรายได้เสริมนะคะ ของเราตอนนี้ที่ทำอยู่ก็มีอยู่3สูตรค่ะ สูตรลดฝ้าหัวไชเท้านะคะ อันนี้เราก็คั้นจากหัวไชเท้าสดๆเลยนะคะ สูตรที่2ก็จะเป็นสูตรน้ำผึ้งขมิ้นค่ะ สูตรนี้จะช่วยลดสิวนะคะ ลดอาการอักเสบของผิว แล้วก็ผดผื่นค่ะ เหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็สูตรที่3ค่ะ ก็จะเป็นสูตรในตำนานเลยนะคะ สูตรนี้ก็คือสูตรน้ำผึ้งขมิ้นมะขามค่ะ สูตรนี้จะเข้มข้นไปด้วยวิตามินซีนะคะ จะทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยนะคะ สบู่ของเราเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมั่นใจว่าปลอดภัยไร้สารพิษอย่างแน่นอนค่ะ ไม่มีพาราเบนนะคะ ฟองน้อยค่ะ แต่ก็ละมุนผิวมากๆเลยนะคะ มีอยู่3สูตรนะคะ สามารถเลือกให้เหมาะสมกับสภาพผิวของเราได้เลยนะคะ ขอฝากวิธีการเก็บรักษาสบู่สมุนไพรนะคะ สบู่สมุนไพรเราให้วางในอุณหภูมิปกติค่ะ ไม่แนะนำให้วางในที่อุณหภูมิที่สูงๆ หรือว่าให้โดนแสงแดดนะคะ เมื่อใช้เสร็จนะคะ ก็ให้วางสบู่ไว้ในภาชนะที่แห้งค่ะ ที่ไม่มีน้ำขังนะคะ เนื่องจากว่าสบู่ของเราจะเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ดีๆมากนะคะ เวลาสัมผัสอากาศก็อาจจะมีหยดน้ำเล็กๆที่กระจายอยู่ทั่วก้อนสบู่นะคะ หรือไม่นะคะ สีก็อาจจะซีดลง อันนี้นะคะไม่ใช่ความผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็คุณสมบัติต่างๆก็ไม่สูญเสียไปด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจสบู่สมุนไพรของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะแปะช่องทางการติดต่อของเราไว้ท้ายคลิปค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องภูพิกเมืองหละปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละออลำพูนเนอเจ้า